มากันค่ะ วันนี้มีรถเข้ามาอีกหนึ่งคันนะคะ ใครที่เป็นสายเล่นรถหรูต้องห้ามพลาดเลยกับตัว Benz GLA สองร้อย ในราคาเกือบเท่า อัลติส เลยนะคะ คันนี้พี่ๆบอกเลยว่าห้ามพลาดรถสภาพดีมาก เจ้าของเดิมดูแลมาดีสุดๆเลยนะคะ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคุณพี่รถปี สองพันสิบหก maintenance มาแค่มือเดียวเท่านั้นสภาพคือกริบกริบเลยนะคะ ยังไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำมาแล้วก็สภาพแบบนี้คุณพี่ใครหาอยู่บอกเลยว่าตัวแรเข้ามาแล้วนะคะ ไม่มีราคาแวตด้วยถ้าซื้อสดนะ สนใจไปดูต่อในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็เอาตัว special มาฝากกันอีกหนึ่งคันเนาะสำหรับใครที่เป็นสายเล่นรถหรูนะคะ แต่อยากได้ในราคาที่มันเกือบจะเท่า อัลติส แล้ว จัดคันนี้เลยค่ะพี่ๆ เพิ่งรับเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะสำหรับตัว Benz GLA สองร้อย ตัว Hatchback คันนี้ มากันในปี สองพันสิบหก ค่ะคุณพี่ แล้วก็เป็นรถที่เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆเลยนะ คันนี้บอกเลยว่าใครที่ชื่นชอบนะคะ รถแฮชแบ็กแล้วได้ใช้เบนซ์เลยเนี่ยคุณพี่ คุ้มแน่นอน ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ซีซี หรือ หนึ่งจุดหก นั่นเองคุณพี่ แล้วก็อัตราการเร่งแซงของเขาเนี่ยทำจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ได้นะคะ ภายใน แปดจุดแปด วินาทีด้วย service เข้าศูนย์ตรงตลอดนะคะ maintenance ดีช่วงล่าง test drive มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไปดูรายละเอียดตัวรถใกล้ๆกัน ว่ามีตรงไหนต้องน่ากังวลไหมนะ ใครที่ไม่ซีเรียสนะคะว่าจะต้องเป็นรถที่มันใหม่กริบเลยนะ แต่ในราคานี้คุณพี่ได้รถยุโรปไปใช้งานเลย บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนค่ะ สภาพดีเยี่ยมเจ้าของเดิมรักษาดีมาก อย่างเช่นไฟหน้าของเขาเนี่ย ก็จะมีในไฟของโปรเจคเตอร์เลนที่เป็นไฟสูงต่ำอัตโนมัติเลยนะคะ และก็ไฟ แอล อี ดี แบบ Intelligent นะ เป็นไฟ Daytime กับไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยแล้วดูโคมสภาพโคมคือกริบกริบใสๆเลยนะคะ กระจังหน้าของเขามีเส้นโครเมียมมาสองเส้นกับโลโก้ Mercedes-Benz นะคะ คุณพี่ไม่มีรอยขีดข่วนเลย ไม่มีรอยสะเก็ดหินหินดีดเลยนะ ด้านบนโลโก้อยู่ครบนะคะ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่คุณพี่ได้เป็นสีขาว อันนี้ก็อาจจะ ปวดตาไปนิดนึงเนาะ เพราะว่าแสงไฟมันเป็นแบบ แอล อี ดี นะคุณพี่ ดูไกลๆกันดีกว่า สีผิวเนี่ยไม่มีเปลือกส้มแน่นอน ไม่มีเคาะสีมาใหม่นะคะ ไฟตัดหมอกมีให้แล้วเรียบร้อยนะคุณพี่ และเซ็นเซอร์มีให้รอบคันเลยนะ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก ซึ่งสภาพยังใหม่กริบอยู่นะคะ กระจกก็เดิมรอบคันเลยนะคุณพี่ อันนี้ก็คือสภาพกริบมาก ภาษีพรบมีต่อให้แล้วเรียบร้อย ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างก็เป็นแบบ แอล อี ดี Sequential เนาะ ล้อแม็กของเขาก็ตรงรุ่นเลยนะคะ เป็นล้อห้าก้านคู่แบบนี้นะ เป็นล้ออลลอยห้ารูนะคะ ดิสเบรกมีให้แล้วเรียบร้อยแล้วยางเนี่ยได้มาเป็น ตัว สองสามห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะ สภาพคือกริปอยู่ โช้คสปริงคอยด้วยช่วงล่างเนี่ยปีกนกนะคะ ไม่มีจุดไหนต้องกังวลเลย ขึ้นหอยเช็คให้หมดแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามีเจ้าหน้าที่ inspection นะคะ มาตรวจรถให้ด้วยคุณพี่ ใครที่กังวลนะคะว่าเล่นรถยุโรปมือสองแล้วจะ maintenance แพงไหม บอกเลยว่าเดี๋ยวมิกกี้มีลายแทงนะคะ มีลายแทงสำหรับอู่หรือว่าสถานที่ที่ดูแลซ่อม Benz ให้นะคุณพี่ บอกเลยว่าได้ราคาประหยัดแน่นอน ดูพวกเรื่องโครงสร้างคุณพี่จ๋า บอกเลยว่าคุ้มนะคะ คันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำและเป็นตัวแฮชแบ็กตัวแฮชแบ็กเนี่ยด้านหลังของเขานะคะ ค่อนข้างจะกว้าง และปรับการใช้งานได้เยอะเพราะเขาเป็นเบาะแบบพับปรับได้ หกสิบ สี่สิบ เนาะพรมกระดุมมีให้แล้วรอบคันนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะ เติมน้ำมันเบนซินได้นะคะ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้หมดเลยนะคุณพี่ อันนี้ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ มีคันเดียวเท่านั้นสเปคแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คุณพี่ค่ะสำหรับ Benz GLA คันนี้ อัตราการสิ้นเปลืองของเครื่องยนต์เบนซินในรุ่นนี้ก็ทำได้อยู่ที่ สิบเจ็ด โลลิตรนะคะ คุณพี่สภาพรถคือกริบมากๆเลยเนาะใครสนใจดู เจ้าของเดิมใส่ใจรายละเอียดมาก scuff plate ก็ติดมาให้เป็นแบบโครเมียม ท่อคู่ใช้งานได้จริงนะคะ ช่วงล่างเขาก็ไม่มีสนิมก่อนนะ ไม่มีบิดเบี้ยวคดงอ ตัวนี้เป็นตัวแฮชแบ็กค่ะเนี่ยโลโก้อยู่ครบเลยตรงรุ่นเลยนะคุณพี่ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เดี๋ยวเมื่อกี้ไปสตาร์ทรถให้ดูด้วยอีกรอบหนึ่งนี่เลย ฝาท้ายเขาเปิดได้กว้างมากๆเลยนะคะพี่ๆ แล้วเวลาขนของขึ้นลงเนี่ย มันก็สะดวกเพราะว่าตัวแฮชแบ็กตัวนี้เวลายกขึ้นยกลงนะเขาจะไม่ได้ลึกจนเกินไปเขาจะตื้นเวลายกออกยกเข้าอย่างเงี้ยก็จะง่ายหน่อยนะคะ ไม่ต้องออกแรงเยอะ แล้วก็อย่างที่แจ้งไปว่าเบาะเขาแยกปรับซ้ายขวาเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ เนาะพวกด้านล่างหรือช่วงล่างพวกหัวน็อตอะไรอย่างเงี้ยคุณพี่ดูเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คเขามีให้ครบเลยนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย ฟิล์มด้านหลังมันเสื่อมสภาพเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคุณพี่โทรมาที่เบอร์ด้านล่างด่วนๆเลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า สี่ โทรหามิกกี้เพชรยนต์เบอร์นี้ ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะสเปคนี้มีเข้ามาคันเดียว เรามี Benz GLA คันนี้เป็นตัว Hatchback หนึ่งคันเนาะแล้วก็มีอีกคันนึงเป็น อี สองร้อย นะคะ เป็นตัว Coupe Facelift นะอีกหนึ่งคัน เจ้าของขายเองเลยเนี่ยดูวัสดุภายในเขาใช้แบบเกรดพรีเมียมอยู่แล้วนะคะ เป็นเบาะหนังวัสดุอย่างดีเลย แล้วเป็นเบาะหนังแท้ด้วยลำโพงมีให้รอบคันมือจับก็แทบจะไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะพี่ๆ ด้านในอาจจะสังเกตไม่ค่อยชัดนะคะ ดูตามเนื้อผ้าแล้วกัน ยืดหยุ่นได้สูงนะ แล้วก็ดู belt นะคะ มีสติกเกอร์มอกอยู่ครบเลยคุณพี่ คันนี้เจ้าของเดิมเขาทนุถนอมบอกเลยว่า จากที่เห็นมานะคะ สภาพสวยมากๆเลย ห้ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคุณพี่บอกเลยว่าคุ้มค่ะ คุ้มแน่นอน นี่เลย แผงประตูด้านข้างคุณพี่เห็นไหม เม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะคะ หัวน็อตยังไม่มีรอยขันรอยไขเลย จะมีก็ตำหนิเพียงเล็กน้อยนะคะ ตรงประตูเปิดกระจกตรงนี้นะ ปุ่มเปิดกระจกตรงนี้มีลอกเล็กน้อยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้ เดี๋ยวให้พี่ช่างเขาเก็บงานให้เนาะ แล้วดูคอนโซลภายในอะดูมุมมองการเปิดประตูนะคะ องศาการเปิดเขาแทบจะเปิดได้เป็น เก้าสิบ องศาแล้วนะคุณพี่ เข้าออกได้สะดวกสบายนะคะ แล้วก็เบาะของเขาเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้าได้จากตรงประตูเนาะคุณพี่ดูเลย เบาะปรับไฟฟ้าใช้ได้ทั้งคู่หน้าเลยนะคะ ปรับได้อิสระ แปด ทิศทางพร้อมกับมี Memory Seat ให้ถึง สาม ตำแหน่งเลยทีเดียวนะคุณพี่ ใครชอบนะคะ สไตล์หรูในราคาถูกเนี่ย บอกเลยคันนี้ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ไม่มีบวกแวตเพิ่มนะคะคุณพี่ จัดไปได้เลย จัดไปได้เลย แล้วก็ดูพวงมาลัยของเขา พวงมาลัยเนี่ยสภาพกริบมากๆเลยนะ เมื่อกี้มิกกี้ test ได้มาให้แล้วเรียบร้อยนะคุณพี่ ไปดูฟังก์ชันการใช้งานด้านในกันสักนิดหนึ่งนะคะอ่ะให้ดูโดยรวมอีกรอบหนึ่งคุณพี่ กริบมากๆเลยนะ กริบมากๆเลย ใช้งานไม่ยากค่ะ ใช้งานไม่ยาก เดี๋ยวมิกกี้ลองเอาแบบ basic basic ให้เนาะ ตัวนี้ด้านในของเขาเนี่ย ไฟเขาจะได้เป็นแบบไฟเหลืองๆนวลๆอยู่นะคะคุณพี่ แล้วก็ตัวปุ่ม Push Start ไม่ใช่ปุ่ม Push Start ขออภัย กุญแจของเขาเนี่ยก็จะเสียบอยู่ด้านหลังพวงมาลัยตรงนี้นะ เสียบเข้าไปเลยนะคะ เสียบเข้าไปแล้วก็บิด นี่ เรียบร้อยนะคะ เปิดรถได้แล้วนะคุณพี่ แล้วก็ด้านในมา ตัวเบาะนะคะ เบาะ Memory Seat ขยับจากตรงนี้เลยนะ องศาขยับเนี่ยง่ายมากๆเลยคุณพี่ และภายใน บอกเลยว่าถ้าใครมานั่งนะคะ feeling เขาเนี่ยให้ความหรูหราสไตล์ Benz อยู่แล้วแหละคุณพี่ แล้วก็ใช้งานไม่ยาก ด้วยตัวพวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยหนังสภาพดีเลยเนาะ แล้วก็มีปุ่ม multifunction เยอะแยะนะคะ ใช้งานไม่ยาก เพียงแต่ถ้าจะเปลี่ยนจากทั่วไปเนี่ยก็คือเกียร์พวงมาลัยเขาจะมาอยู่หลังคอพวงมาลัยเนาะ แล้วเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน โล เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ จดใช้งานเมื่อ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมนะ สองห้าสองเก้า อ่ะ สองห้าห้าเก้า นะคะคุณพี่ แล้วก็ดูด้านในฟังก์ชันการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็หมุน control ได้จากตรงนี้เลยนะคุณพี่ หมุน control ได้เลยนะคะ หรือว่าจะดูในฟังก์ชันการใช้งานอื่นๆเนี่ยก็เปลี่ยนได้ไม่ยากเนาะจากตรงนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นปุ่ม dashboard ตรงนี้ก็ได้ ดูระบบนำทางนี่เลยนะคะ ระบบ radio media อะไรอย่างเงี้ยเขาใช้งานไม่ยากค่ะคุณพี่ กดโทรรับสายโทรวางได้อะไรอย่างเงี้ย ปกติเลยนะคุณพี่ แล้วก็มามาดูกันมาดูกันสภาพรถสวยแบบนี้นะคะ แทบจะไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะคุณพี่ บอกเลยว่าใครสนใจเนี่ยทักมาได้เลย ทักมาได้เลยนะคะ มีนานๆเข้ามาทีเนาะแบบนี้คุณพี่ นานๆเข้ามาทีนะคะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนเนาะ สภาพภายในเนี่ย คอนโซลตรงนี้เขาบุมาเป็นบุนุ่มหมด แล้วก็เบาะข้างคนขับมีเป็น Memory Seat ด้วยนะคะ อีก สาม Memory Seat เลย สาม ความทรงจำเลยเนาะ ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะคุณพี่บอกเลยว่าคู่ควรแน่นอนคุ้มค่าแน่นอนนะคะคันนี้ แล้วเราก็มาดูกันตัวปรับไฟ ตรงนี้เนี่ยเขาปรับจากออโต้ได้นะ หรือจะปรับเป็นไฟต่ำไฟสูงได้ ตามที่พี่ๆต้องการเลยนะคะ แล้วก็มาดูหน้าห้องเครื่องกัน หน้าห้องเครื่องของคันนี้นะคะ คุณพี่จ๋าจะสภาพเป็นยังไง เดี๋ยวมิกกี้พาไปรับชมต่อเลยนะ อ่ะมาดูกันต่อค่ะหน้าห้องเครื่องของคันนี้คุณพี่ดูสภาพห้องเครื่องคือ สมบูรณ์แบบมากๆเลยนะ บอกเลยว่าเจ้าของเดิมดูแลมาดี พวกสติกเกอร์ คิว อาร์ barcode อะไรอย่างนี้นะคะ ยังอยู่ครบตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ซีซีเนาะคุณพี่หรือในเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สี่ สูบ สิบหก วาล์วเนาะก็ทำงานได้ดีนะในเครื่องเบนซินอะไรบางตัวเขานะ่ะอ่ะแน่นอนมัน maintenance สูงกว่าพวกรถฝั่งเอเชียเยอะนะคะ แต่ว่าถ้าเรื่องการขับขี่หรือสมรรถนะอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างจะคุ้มมากกว่าเนาะสำหรับพี่ๆที่ชื่นชอบในแบรนด์ Benz อยู่แล้วอยากจะมีไว้ในครอบครองสักคันหนึ่ง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไม่เกินใจเลยพี่ๆ ถ้าสนใจก็ติดต่อมิกกี้ได้เลยนะ คันนี้พร้อมให้พี่ๆเป็นเจ้าของแล้วเราดูแล maintenance ให้หมดเลย แล้วก็ลายแทงนะคะ คุณพี่บริษัทเพชรยนต์ ติดต่อมิกกี้เพชรยนต์ได้เลยค่ะ